อ้าวโซปลาแล้วโซปลาแล้ว ตอนนี้น้องจี้กำลัง
มาเซ่รับเพื่อนแท้เบียง
ใส่ของใส่เกลือใส่อ่ามะเขือ
เด้ๆคนใส่เบียร์อยู่นี่ เอาผู้มีบนเสียเลยเสียใส่
มะเขือผงเนาะ
ใส่ทางเทิงบนคนบน
แหมเครื่อง
ไปทำกันได้นะ
คิวคนไปบ่
เกียมแล้วเนาะทุกคน เกียมขึ้นเตาแล้วเด้อ
หนึ่งสองสามไปแล้วโอ้ไปแล้วอ่ามันกล้องฮะโอ้ให้มันกล้องกินขี้ปลาทั้งอายจะขี้ไล่แต่ว่าขี้ปลาอายกับบ่เป็น
ปลา แซ่บ
อือหือ
กินเลย คำที่จับหลายคนเนาะที่เต็มปากเลยผมนะผม
เออ
เราจะมาซีมเด้อว่ารสชาติหมักไฟป่าที่เรากินสดๆจากต้นมันจะเป็นนเลอ
อ่ะลองเบิ่งเด้อมื้อนี้พวกเราจะไปหาปลาอีกแล้ว ทีมงานนี้บ่อยู่ซื่อๆเด้นะอันนี้นายพรานผู้ชีผู้ชำนาญ
พาลงน้ำ
เส้นทางและก็เป็นนางน้ำพร้อมแต่เฮาละแม่นนางบกกะว่าสิได้อยู่บ่
ได้ได้ครับไปซัวว่าได้
ได้แม่นบ่ ได้โอ้หาผิดซัว
ต่างแต่ว่าหลายๆเล็กๆน้อย
เออตัวเดียวก็แม่นปลาเด้เนาะ
ปลาเดียวก็เป็นปลา
เออไปถามมันอ่าฝรั่งมันก็ว่า fish โลดเด้เดี๋ยวนี้พวกเรากำลังเตรียมเสบียงอยู่ยังสิไปซื้อข้าวโลนึงเตรียมมาแต่เฮือนแล้วน่าจะบ่พออ่ะบ่าวโอกำลังบรรทุก <laughs> ไป ไปทางหน้าแล้วสามคันทางเริ่มยากแล้วเส้นทางค่อนข้างทุรกันดารพี่น้อง
พักเลยเด้เนี่ย
เออ
น้ำค่ำเลย
เอาเอา บัดสั่งเลย เออ มาแล้วไปเดี๋ยว เป็นครัวที่เก่าแก่ที่สุด มาแล้วหนึ่ง ไปแล้วทางแล้ว เออ
ไหวบ่
อ่าคันสุดท้าย ฮ่าฮ่า
ห้วย
สดสุด
ตายแล้วเป็นไงเนี่ย ใช่ไรไอ้วินอ่ะ
ยังไงสภาพเส้นทาง
โอ้
หนักนานวะ
ทุกง่ายละ
อันน่ะเทเฮาซ่องเทเฮาซ่องคนเกือบฝากแค้วไว้ ไว้ตามทาง
เอ็ดซื่อๆแสดงซื่อๆ
เออ แสดงเพราะว่ามีมือกล้องเท่านั้นน่ะก็เลยแสดงให้เศร้าซะ
มัก มักท้าทายแบบนี้แหละ
เออมักนั่นแหละเอ้า
เพื่อนคนนี้เองยิ่งดี
อืม
มึงจมยังแต่เมื่อกี้
ยอดเลย <laughs> เว้าแบบเว้าปลอบใจเจ้าของ โอ้ที่สุดของที่สุดเลย
บ่ไหวแล้ว
เฮายังบ่ฮอดได้สิย่างต่ออีกไงน่ะ
แล้วพาไปดึงก็พาไปร้านโตวัน
เอารถ เอารถมาจอดไว้นี่
ยังสิย่างอีกอะ
ไปไป จับจับจับมือเบิ่งหนึงใส่จับมือเบิ่งหนึงละเด้อ บ่ลูกแม่ยืนยืนยืน เอาไปนับเอา เย้ได้เสยได้เสย <laughs> ไปไป เพื่อนกล้าและจับโซ่ได้ อ๋อโซ่ปลาแล้วโซ่ปลาแล้ว มาแล้วนางน้ำมาแล้ว ผู้ลงน้ำแต่บ่ได้ปลาที่เฮาอยู่บอกแต่ว่าได้ปลา <laughs> แต่เฮาเอาไปเอามาเบิดลักเอา
เฮ็ดบ่
ก็เลิกปลาไม่เห็นมีปลาสักโต
คุณทำงานมันลายไอ้คน
ปะโธ่ ซ้อนซ้อนบาทเดียวเต็มเต็มอันน่ะนั่นเลยป่ะ
อ๋อกินหลายบ่ได้กินหมด
<laughs>
กินมันงึดปลาสองนี่ใส่ขี้ห้อง
ปะโธ่
เอา
เต็มเลยเต็มเลย
ปลาทุกคน อันนี้หอดที่สองเด้อ ถ่ายท่านถามว่า
อันนี้ผู้ลงอันนี้นะ ปลาได้หลายขนาด
ยังลายโอ้
อันนี้ประมาณสามโลไอจิต
นั่นปะ
อู้สี่คนวะ
อืม
สี่ห้าโลคน
ตอนนี้น้องจี้กำลัง ใส่ของใส่เกลือใส่อ่า
เด้ๆคนแซ่เบียร์อยู่นี่
เอาบ่มีบอลเสียเลยไปเสียใส่
มะเผ็ด มะเผ็ดผงเนาะ
ใส่ทางเทิงบนคนบน
เอาอีบ่ไปบางนี่
ไปทำกันได้นะ
ถ้าเราจะเอาอีกไหมนะ
กลางคือเราบ่ได้กินใน
เกอ
เอาอยู่ทงยางให้น้องมาไว้นี่เลยสิ
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้คือปลามอมนะ
ถ่ายรูปเออ
เบิ่ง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 กันเลย
บ่แม่น
ตัวนี้
บ่แม่น
สนิทอันนี้หัวปูไม่ใช่นี่คือปลามอม
ปลามอม
อันนี้ปลากินขี้ได้อันนี้นะ
ปลากินขี้ได้เป็นเลย
อันนี้โมเมนต์ประมาณเด้อ
ปลาเฮา
อันนี้คือปลาพี
ปลาพี่เนาะ
โอ้ยแม่นปลาพีเนาะทุกคน
ปลาพี ปลาพีอันนี้ก็กินขี้ได้ปลาชนิดนี้กินขี้ได้
เออ ปลาธรรมชาติกินขี้ได้เบิด
ปลากินขี้หรือคนกิน
ห้อย
คนกินขี้ปลา
ปลา
คนกิน
อ่า ปลากินขี้คนกินปลา
แล้วอันนั้นในปลาเลย
ปลาพีคือกันนั่นเนาะ
ปลาพี
แล้วปลาซอกนี่จักไปเลยเห็นกี่ตัวนึงนี่ผู้สาวกำลังปิ้งเนาะ
นี่บอก
โอ้ในป่ายังก่อนนั่น
ปลาสอง
อันนี้ปลาสองอันนี้นะ
อ๋อปลาสอง
แม่
อันนี้
มันบ่คือกันเนาะ
เออเกล็ดใหญ่เนาะ
เบิ่งกันเลย
อันนี้
ปลาซองเกล็ดใหญ่
สองปลามอม
อันนี้ปลามอม อันนี้ปลามัน
ปลาพีปลาพี
ปลาสองทุกคนมาโอ้ยจะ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 เรียนเดียวค่ะจิ
กูจะเป็นนั่นนี่
เดี๋ยวนี้สาวนกกำลังสิกำลังปิ่งปลา
สูตรเก่งคิวคิวคนไฟบ่
เกียมแล้วเนาะทุกคน เกียมขึ้นเตาแล้วเด้อ
เริ่มยังจื้ออยู่บ่มีปลายังหั่น
ยังจื้ออยู่เนาะ อันนี้หั่นมีแต่ปลามอมหมดเลย
อืม
วิธีเขาสังเกตตรงหัวมันนี่
เอาไอ้เรื่องกล้องนี่
มอมมอม
เดี๋ยวจับไปฉีดตลอดกับข้า
นึ่งมาเบิ่งนึ่งมาเบิ่งอันน่ะหัวมันซองมาแล้วเบิ่งแก้มมันน่ะ
เลย
แก้มแดงๆแล้วแม่นเบิด
เอาแก้มแดงอุ้ยไปแล้วปลาแก้มแดง
ปลาแก้มแดงนี่
ปลามีความ
ปลามอมมันมันแก้มแดง
หมอที่ปีกปลาช่วยลงแก้ก่อน
นี่คือวิธีสังเกตเนาะ
เจ้าพยักมันหัก
นอกจากเขาจะเบิ่งส่งเบิ่งอันน่ะลักษณะเบิ่งหัวมันแล้ว แล้วก็เบิ่งปากมันนำปลามอมล่ะอ่าชนเผ่าขมุนะนั่ง
เปิ้ล
นั่ง
ด้วย
ชนเผ่าขมุล่ะเวลาเกิดลูกเกิดมือแรกอะนะผู้เป็นพ่อจะไปหาปลาแบบนี้พอไปหาปลามอมนี่เพื่อมาทาปาก
เฮ้อ
ทาปากให้ปากแดง
โอ้เฮาหากระหู
ส่งเสเอาปลาจาดมาทา
แม่นปะพี่อะไรเบิ่ง
ปากมือกล้องกระดำด้วยไม่ทาปลาพีอ่ะ
เออ
ไทยบ้านน้องไม่เอาเลือดใส่มือ
มา
เอาเลือดใส่มือทาเสื้อและปากแดง
อืม
แดงๆคือน้องได้เลย น้องได้กินเลือดใส่มือ
อ๋อจัดไปตัวหนึ่งเลย ปิ่งเป็นพิเศษมัน
เบาโอเคห่าวลงน่ะบัดไปมาก้นปูนมาทึบ
สาวยอดอู่ทั้งที่อยู่อู่ซื่อๆที่บ่
ไปคุณละ
เอาเลย เอาเลย มาเถอะโอ้ย ได้ปลาตัวบักใหญ่เออโอ้ปลาผี
คำใหญ่ๆแล้วนั่นน่ะ
เออคำใหญ่ๆลองมึงดูโอ้ยังไงรสชาติปลานะน้ำที่สุดเลยป่ะนะ
ยอดเลย
<laughs> ว่าเออ
ป่าพันอยู่หน่อยมันก็ใช่ มันคาดอ่ะ
ยังไงบ่โอแซ่บบ่
แซ่บหลาย
อ๋อ
ปิ้งกินหัว
เออกินให้พวกกินหัว ที่สุดเลยได้กินหัวปลานะ
กูสัวกินหางอีก กูขัวกูสัว
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ลองชิมมึงเด้อนก
อุ้ย อุ้ย
แม่นแล้ว
อุ้ย
ไปกินหัว
ผู้ใดกินหัว
ลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่งแซ่บบ่
มาซิมก่อนเด้อ
มาได้ ลิ้นอยู่หันได้
อู้ฮ้อน
มานี่
เอากระปุกเกลือให้
อันน้องที่หาเอง
เอาจีลองซีมเบิ่งคำแรก
บ่ได้กินแล้วมื้อนี้นะ
โอเค อันนี้มันปลามันเนาะอืม
แซ่บ ระวังกลางมันได้
ฮ้อน
ไปแล้ว
เด้เอาปลานะ
แซ่บสุดยอดเลยเนาะทุกคน อันนี้เป็นแบบปลาสดๆเลยนะเอาขึ้นมาแต่ห้วยเลยกันมาปิ้งกินอยู่แถมห้วยคือเก่าเลย
ครับ
โห้ย
คำที่สองเป็นอะไร ยังแซ่บคือเก่า
ฮ้อนแซ่บทั้งแซ่บทั้งฮ้อนเนาะ
โอเค
เอาเอาจีเอาวัน เอาจะเอาซีนปลาจ้ำเกลืออีก
โอเค
เขาเขาน่ะ
หนังวันนี้ก็กินได้เลยเนาะ
กรอบๆมันบ่
แซ่บ อันนี้คือแจ่วมากมากเออว่าอันนี้คือแจ่วมะแคมเนาะทุกคนแจ่วมะแคมทำมากินเสื้ออันไปปลาปิ้งนี่สุดยอดเลยเนาะ
เข้ากันมันมา
แม่นแล้ว
เพราะว่ามันขาวแต่มันขาวขาวเลย ที่สุดเลย ให้คะแนนเท่าไหร่สิบเต็มสิบ
สิบเลย
สิบเลยมั้ย
สุดยอดเลยทุกคน
โอ้แก้ว โอ้ให้มังกรกินขี้ปลา ทั้งอายขี้ไล่แต่ว่าขี้ปลาอายกับบ่เป็น
แซ่บ
อือหือ
กินเลย
ของแซ่บบ่มัก นกว่าซิซิมมาซั่นกินจนเบิด
สุดท้ายเจ้าของปลาไปเหลือแต่เรา เหลือแต่หนัง
คอยบอกมือวานน่ะ
ทุกคน
มื้อนี้เอาส้มพัก
ตอนนี้ไอ้สมจิตเรากำลังจะกินขี้เนาะ อันนี้ก็คือขี้ล้วนๆเบิ้ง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 นี่ขี้ล้วนๆเลย
แต่จริงแล้วมีส้มพักบ่มี
นี่คือขี้
ตำมะฮุ่งบ่นี่
ขี้และเป็นขี้ขี้และแคลเซียม
ฮะขี้มีแคลเซียม
อ่ะบ่ขี้และแคลเซียมนะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้คือแจ่วน้ำ
แบบนี้บ่
อืม
สุดยอดเลยเป็นบ่
สุดยอดเลย แต่ว่าต้องใส่ต้องใส่ยุคแขวกกพุ่นแหละ
คำนี้ขี้ล้วนๆเนาะอือความรู้สึก ความรู้สึก เป็นเอาเลย
มันมันบรรยายบ่ได้เลย
บรรยายบ่ได้เนาะ ว้าวทุกคน
นี่เอาเอ็ดเบิ่งนี่
ผู้นั้นผู้นั้นก็กินขี้นก
ป้าทำท่าตอนอันไอ้ไม่กินขี้ ขี้ปลาไอ้มิดก็กินขี้ไอ้จิตก็กินขี้
มันขบเนี่ยนี่ขบแบบ
สีขมๆนิดนึง
อ่อนเลยเดียวครับ
ขมอ่อน
ปลาหม้อมดิน้อย
ที่ปลาหม้อมมันหอมเนาะ
อืม
ๆนั่นคือขี้ปลาหม่อมพี่น้องปกติที่เฮาก็กินแล้วขี้ปลาหม่อม
เจ้าของมันแหละ
ขี้ไข่หิน
อืมเพราะมันกินสะอาดมันกิน มันมีปลาบางประเภทคือปลาจัดจังซี่ มันกินบ่กินเปื้อนแล้วแต่เฮาบ่กินขี้มัน
ปลาจ้านี่มันกินขี้ล้วน
บ่แม่นมันกินหินกินอีหยัง
ๆโอ้ เวลาเขากินแล้วมันจะฮัดเนาะ
อืมๆมันต้องเฮาบ่กินขี้มัน <laughs> สาวนกกับบาโอเพิ่นกำลังถ่ายถ่ายคลิปอยู่กลางน้ำอันสงสารบ่สงสารเพิ่นสงสารมือกล้องนี่แหละ <laughs> ผู้กินแท้ถ้าอิ่ม
สุดยอดเลยทุกคนแซ่บ
เพิ่น
คำที่หนึ่งผ่านไปต้องมีคำที่สองเนาะ
เออตายแล้ว
ของที่ประ
ดูถอดนิ้ว
จะขมอ่อนๆเนาะทุกคนขมๆมันๆอ้าวไปกันเลยแหละ <laughs> ไปอยู่นี่ <laughs>
<laughs>
มือกล้องเรา
มือกล้องฮะก็ฝึกงาน
เออได้หักเงินเดือนกัน
ก็
มือ
ก็หัวยักยักเลยมือกล้อง
เออคำที่หนึ่งผ่านไปก็ต้องมีคำที่สองเด้อเอาเอาเจ็ดคำเยอะๆเดี๋ยวนี้เลยเด้อเด้อู้
เอาทิม
เอาตก
<laughs> เออ
น้
เออโอ้แคลเซียมล้วนๆละบ่น่ะ
ำได้เลยมันจะปักคอเอ๊